สวัสดีครับ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ผมเต้บุรณพลในนามกลุ่มของอาชีวะปกป้องสถาบันครับ วันนี้เรามาในนามกลุ่มพระสงฆ์นิกรปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ มีกลุ่ม อาชีวะปกป้องสถาบัน ภาคีประชาชนปกป้องสถาบันสชอนะครับแล้วก็สปปส ทั้งหมด4กลุ่มที่มาร่วมกันร้องทุกข์ในวันนี้แต่วันนี้ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับที่จะร้องโทษกล่าวร้องโทษนะครับ ร้องทุกข์กล่าวโทษกับท่านสส ที่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 นะฮะ ซึ่ง วันที่ 22 กรกฎาคมซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ นายรังสิมันต์โรมนายทองแดงเบญจปักษ์สสสมุทรสาคร นางสาวสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยาสสนครปฐม ได้เดินทางมาประกันตัวนางสาวภัทรวดีธนกิจวิบูลย์ผลหรือน้องไมค์นะครับ พร้อมพวกรวม 13 คนทั้งหมดคือผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาในคดีหมิ่นม.112 โดยการใช้ตำแหน่งสสประกันตัวกลุ่มบุคคลดังกล่าวรวมไปถึงกรณีนายปฏิพัฒน์สันติพาดา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกพรรคก้าวไกลที่ได้ร่วมการชุมนุมนำรถยนต์ส่วนตัวมาร่วมคาร์ม็อบที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 ตามลิงก์ที่ผมแปะอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวคำแถลงผมจะให้กับสื่อมวลชนอีกทีนึงแต่ด้วยความที่ผมเห็นไลฟ์สดของท่านสสรังสิมันต์โรมนะครับ คือท่านเป็นผู้ทรงเกียรติและไปอยู่ในม็อบที่เรามองว่ามันผิดพรกฉุกเฉิน มันไม่ถูกต้องอยู่แล้ว วันนี้เราจึงออกมาเรียกร้องให้ท่าน ประพฤติความประพฤติของท่านเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดว่า มันถูกต้องพรกฉุกเฉินจะมีไว้ทำไมไว้บังคับใช้กับใครคนใดคนหนึ่งใช่หรือไม่ และยิ่งผมเองก็โดนพรกฉุกเฉิน ผมก็ต้องเคยขึ้นศาล เสียค่าปรับเช่นกัน ดังนั้นท่านสสผู้ที่รู้ซึ่งกฎหมาย ไปทำความผิดแบบนี้ ผมมองว่ามันไม่ถูกต้อง ตัวท่านเองต้องออกมาไลฟ์สดอยู่ที่หน้าม็อบอย่างเงี้ย ประชาชนโดยทั่วไปมองแล้วเขาเป็นว่ามันเป็นหน้าที่ของสสหรือ มันเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องไปดูม็อบและไปไลฟ์สดให้คนมาจับมาด่ามาจับจ้วงสถาบัน ผมไม่เข้าใจว่าการทำงานของสสตอนนี้มันคืออะไร วันนี้ผมมาในนามกลุ่มภาคี4ภาคีแต่ยังมีอีกนะครับยังมีภาคีอีก ไม่ต้องมากันเยอะนะครับแต่แค่เรามาร้องทุกข์ให้พี่ๆสื่อมวลชน สื่อไปถึงท่านสสที่กระทำความผิดพวกนี้นะครับ ที่ไปอยู่ในม็อบอยู่หลังม็อบอยู่หน้าม็อบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สนับสนุนพวกเขาทุกคน ให้ได้รู้ว่าพวกเรา มีประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เขายอมหยุดเชื้ออยู่บ้านเนี่ยเพื่อไม่เป็นการแพร่กระจายเชื้อ แต่ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง กับ ซ่องสุมมั่วสุม จัดม็อบ เย้ยกฎหมาย เย้ยท่านผบ.ตร.เย้ยท่านผบ.สส แล้วมีผู้สนับสนุนก็คือท่านสสที่เข้าไปอยู่ในม็อบ ท่านจะบอกว่าท่านไม่รู้ไม่ได้เพราะว่าไลฟ์สดของท่านมีอยู่ ท่านกลับไปย้อนดูไลฟ์สดของท่านเองได้นะครับท่านสส วันนี้ผมในนามตัวแทนกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน มากล่าวทุกข์ร้องโทษท่าน ขอให้หนังสือฉบับนี้ ผ่านมอบผ่านท่านพี่อี้นะครับพี่อี้แทนคุณ มอบให้กับท่านประธานด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับพี่สื่อมวลชนครับ
ในนามของคณะทำงานนะครับก็จะได้นำหนังสือนำกลับเรียนต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อไปนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและในช่วงปัจจุบันด้วยในช่วงปัจจุบันนั้นก็ถือว่าเรื่องของการระมัดระวังไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 นี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับจริงๆอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการต้องมีส่วนในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ปรากฏได้ชัดว่าในการชุมนุมที่ผ่านมานั้นก็มีการจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อสถาบันอย่างมากทีเดียวนะครับทางฝ่ายคณะทำงานเองก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ไม่สบายใจนะครับที่เกิดภาพปรากฏการณ์ต่างๆนะครับก็จะได้ดำเนินการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับทั้งที่มายื่นแล้วก็ที่ประจักษ์เป็น ประจักษ์พยานในโซเชียลมีเดียแล้วก็ในพื้นที่อื่นๆนะครับเพื่อนำไปดำเนินการต่อไป